เคยเคยได้เคยได้เว้าเรื่องความเก่าความหลังตั้งแต่
มาโพดแต่ร้านไผ่
คืออยากเป็นหมอลำให้พี่น้องเพิ่นฟังจักเที่ยบ่
บ่ได้บอกจักเถื่อเลย
เอามื้อนี้อีพ่อเว้าบาดอีพ่อเว้า
เว้าขอบคุณพี่น้องทั้งนั้นทั้งนี้เบิ่ง
เริ่มเริ่มจังใดจังอยากมักเป็นหมอลำคือพ่อกับ้แม่นี่
โอ
ส่งเสียให้เรียนหนังสือนี่เป็นหยังจังบ่เอาให้มันได้เป็นครูคือจังพ่อ้แม่เพิ่นต้องก็
โอ อยากหูจักประวัติความเป็นมาพญายถือกีฬา
แม่นอยากรู้จักจังซั่น
เอาว่าเขาฟังนี่
กากาอยากให้พี่น้องแฟนเพจทุกคนได้รู้จักว่าเรื่องที่มาว่าเป็นหยังพ่อใหญ่บุญถือเราจังได้เป็นหมอลำคือจังอยากเป็นหมอลำคัก
มันเป็นมัน มันเป็นมากไหนวะตี
บางลา
แท้
โอ
ตั้งแต่ยากับ้ว่าถามเราจะเคลียร์ว่าเรา
พ่อแม่นี่บ่เป็นคนธรรมดา พ่อแม่บ่เป็นคนธรรมดาคือครอบครัวนี่เป็นอยู่นี่สามารถส่งเสียให้เป็นผู้เป็นนายได้สมัยนั้น
โอ้ยขอบคุณหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเล่าให้ลูกหลานฟัง
แล้วไปทั้งคู่แล้ว
มี
มี
มี มีลูกมีหลานเขาเลยสงสัยเหตุการณ์จังซี่
แม่น
ได้เว้าเหตุการณ์สู่ฟังเนาะ ผู้ขานี่เกิดมามันเกิดมาโดยที่ว่าแม่เพิ่นจากไปตั้งแต่น้อย เป็นลูกกำพร้า
เอาเพิ่นจากไปอายุเท่าไหร่เท่ากันพระถามเจ้าเกียร์ไหม
บ่แม่นอายุสิมัน
สี่ขวบไปเดินให้จักขวบ
เออที่อยู่ว่างนี่ล่ะติ บ่บ่บ่แม่นอ่าเด้อเพิ่นเพิ่นเพิ่นจากไปอยู่ประมาณจักห้าหกขวบไปเด้เพราะว่าเออ
สัมพ่อจะไปหาสูบอันกอกอันฉีกกอกยาน้ำแต่ล่างกุศลาแล้วเนาะ
ก็ยังว่า
จะมาติดยาไหม
นี่ล่ะสาเหตุที่ว่า มันความเป็นมาเนาะที่ไปเรียนหนังสือไปเรียนวัด อยู่วัดบัดนี้พ่อ
เบื้องหน้าเขาบุญจะเบื้องหน้าข่อยเขาเป็นผู้ถาม
ที่ พ่อเลิกจากเที่ยงแล้ว
เขาเป็นผู้อย่างหูจัก
พ่อตีแรงข้างแม่งปรับกลับเข้าในบ้านไปบ้านบัดนี้
ขยายกล้องบ่ลูก
กินข้าวแล้วกลับออกมาวัด
ขยายกล้องกว้าง
มาโรงเรียน โรงเรียนปุ๊บนี่จนกลัวครู่จะได้ตีแรงข้างเลิกโรงเรียนปุ๊บมันเลยไปแลนลิ่นตารางกุฏิ ไปญาติกินยาพระ ผู้เพิ่นทิมกลเทิงยาปรุงเออกินยากลขึ้นยา
เพิ่นกินกินกอกยา
อันผู้ใดผู้ใดสูบอัน ยาออกดังหลายก็มูผู้นั้นเก่งนะสิแม่มันเลยติดยามาตั้งแต่น้อย สาเหตุที่เบี้ยมนี่กินติดยาติดเหล้าติดคันต้ามือปุ๊บนั่นแม่นย้อนหมู่ย้อนพวกย้อนพี่ย้อนน้องม่วนหมอหลอกหมอลำอยู่นำกัน
บานนี้
เว้าไปเรียงมาเลี้ยนล่ำบัด
บานนี้ หลังหลังจากนั้นแล้วเฮ็ดจังไดจังไดอวยเข้ามาว่า
มาเลี้ยนล่ำ
เออ
อย่างหมอลำ
บาดนี้พอดีเนาะเหตุการณ์ต่างๆว่าหนึ่งเจ้าของเกิดมาเป็นคนทุกข์คนจนพ่อแม่บ่ค่อยสมบูรณ์แบบ ผู้พอพี่มีแต่มีผู้ยิ่งหลายผู้ยิ่งห้า
เด็กกำพร้า
ผู้ชายสี่อยู่เถาะ
แม่น
เออเพิ่นเพิ่นได้ได้ได้ภาคจากไปปุ๊บนี่บัดนี้พ่อก็เลยบ่มีกำลังที่เยี่ยมสั่งสรรค์เฮ็ดอีหยังให้ทุลูกเต้าจริงเลยบ่พอที่มีทุนให้ส่งลูกไปเรียนทางโรงเรียนในเมืองใด
ครับ
แล้วบ้าเฮ็ดจังได๋นอสิไปเยี่ยมในหมุนลูกไปเต้าไปจังได๋นอ พอดีหมอพออินตานี่ เราเป็นหมอลำดังในถิ่นนั้น คนของเขตนั้น ตะลึงน้ำอินตาไปหมดไปเบิ่งจุดใดคนลืมข้าวลืมแจ้ง เพียง
ไปเห็นไปเห็นพอยินตาเล่นอยู่ไส
ฮะ เอาอยู่รอดูทุกบ้านเดียวมิเป็นการเป็นงานปุ๊บหนึ่ง เขาว่าบุญน้อยบุญใหญ่ปุ๊บเนี่ยต้องเอาอินตามาเถอะเขาว่าเป็นว่าหมอลำอัศจรรย์พออินตาเถอะ ลูกศิษย์เพิ่นมันหลาย
ครับ
มัดของเขตนั่น ของบ้าน หายว่ารอบเมืองขอนแก่นแม่นมัดทั้งทั้งทุกหมู่บ้าน
บ้านหัว
เข้าไปเรียนหนังสือนั่น
ไม่บ้านเป็ดบ้าน
สี่ร้อยห้าร้อยคนแม่ที่ไปเรียนนั่น
ถือบ้านคือ
ขึ้นตอนที่ไปฝากอยู่น้ำเพิ่นเพิ่นเพิ่นกับบานพอเอ้ยการที่ว่าเป็นหมอลำนี่มันก็เป็นยากกูเด้อร้อยคนสิบคนหนึ่งก็ทั้งยาก ร้อยคนสิบสิบคนก็ทั้งยากนะ คือมันต้องตั้งใจหลีสันว่า
คือคือผมได้ยิน ข่าวหนึ่งความหนึ่งมาแต่เก่าเพิ่นเล่า
เออ
เล่าเล่ามาให้ฟังว่า ให้พอไปโรงเรียนพอเก่าหนังสือไปห้อยไว้งาไม้ ไปเกี่ยวหญ้าให้พ่อใหญ่ยินตาเลี้ยงม้ามันแม่นบ่ซั่นเด้
อันนี้เนาะไปอยู่ในพอเอ็นตานี่ ให้ว่ามันเป็นคนเป็นเด็กน้อยนั่นเถอะเด็กน้อยแล้วบัดนี้หนึ่งบนบ่เจเล่ความเคารพเทิดทูนเพิ่นนั่นเถอะ
ครับ ครับ
ยังมันไปล่ำมาที่ปุ๊บนั่นกูจะได้เนาะกูจะได้ไป แปดปีเก้าปี
ครับ
ปีที่เจ็ดปีที่แปด จังได้ไปน้ำเพิ่นไปขนลำโพงขึ้นต้นไม้ให้เพิ่นมันเถอะ
ครับครับ
พ่อไปปุ๊บนั่นคือบัดนี้เห็นเห็นในกันมันแบบพุทธ พุทธานี่เป็นหมอลำที่เป็นพระเอกที่โด่งดังที่สุด ให้ว่าคนน่ะติดต่อยหอยตามมันไปว่ากูใหญ่เนาะวิธีบักพุทธเพิ่นว่าเอิ้นมันดีแท้พออินตาทรงหักมันหลาย
ครับ
นำแต่บักพุทธบัดนี้
ครับ
บักพุทธมันจะในลักษณะเลยมันเข้ากับเพิ่นอย่างนี้ คือพอเพิ่นลงรถมาปุ๊บนั่นลูกศิษย์หลาย ดังขังหนทางว่าที่เพิ่นได้กลายไป จนเราได้ซ้ำซ้ำไหวพาต่อความความลูกศิษย์ลูกหาเขาลบเถิดทูนครูบาอาจารย์หลายแต่ก่อนนั่นเถอะ มันไปอยู่ในบุญนี่อันมีแต่พอ มีพอผู้ใหญ่อัน พอยี่เผา
ครับ
เล่าเป็นคนเลี้ยงมา
ครับ
พออินตาก็มีมา
ครับ
ไปเลี้ยงมาเลี้ยงหมูอยู่น้ำเพิ่นมานั่น
ครับ
ยังไปเสียหญ้าเสียยูนให้มาเพิ่นปุ๊บเท่านี้ก็เลยมาบอกสอนหล่าเอ้ยตั้งอกตั้งใจเด้อเจ้า กัดฟันสู่ก็เพิ่นมาจึงเจ็ดปีแปดปีว่าปีนี้ปุ๊บมันจะได้ดีดอกที่เจ้ากัดฟันสู่สิเด้อลูกเอ้ย ย่างเพิ่นไปล่ำมาปั๊บอย่างสิปุ๊บ เอาหน่อยเข้ามาปุ๊บมาเหยียบขาให้
ครับ
เงี้ยนมันอยู่มีลูกกงสิเนาะเฮาก่อนผู้น้อยบัดนี้พอมาเหยียบไปเพิ่นปุ๊บนั่นเพิ่นนอนหลับหนีจากบางบางเทื่อกัน ฮอดหกทุ่มตีหนึ่งเอาพระท่านมานั่นบอกสิเนาะนั่นบอกผู้ขา
เราคนซื้อ
ได้ไปนอนแท้เออ
เราถ่ายเพิ่นบอก
อยากให้เพิ่นให้ฮู้เมียเนี่ยอยากให้มันเน็กเน็กลงอย่างสิพ่อให้เพิ่นได้ฮู้เมียนะให้พ่อเลยบอกคันก็ตอนนั้นคันมันสิหนีจากเพิ่นไปปุ๊บนั่นห่วย มันจินเขาเสียเขาเสียตัวมันเราคงรู้นึกกูมันมีความหมายเลยยันเพิ่นว่าสิเลย
โอ้
คิดเก่งอกเก่งใจส่วนนี้เถอะเทิดทูนเขาหรอกนะ
ครับ ลักษณะการนำ พระเอกพระเยพุทธเนี่ย สมัยตะกี้นี่
เออบัดนี้บัดนี้
ได้ยินข่าวเพิ่นเว้าว่าจังซี่เด้
เออ
คันพ่อใหญ่พูดโอละน้อขึ้นเดี๋ยวใดพ่อก็ว่าน้ำเล่าน้ำก้นแม่นบ่
<laughs> คือท่านเนี่ยมันตอบวาดวงของมันมันมันเฮ็ดดีๆอีหลีเด้พูดเดียวตอบ
เออ ครับครับ
บ้ากูจะได้เรียกหัดได้คือพูดเนาะจิตว่ายังมันเอื้อนกันดีสมตัวต้นว่า
นั่นแหละ
ได้ยินกาเว้าห้อง อยู่ตามโค้งลำพองจับอยู่ต้นไทรสู นี่ไหม
โอ
อันมั้นมันว่าเอื้อนดีคนเถอะ
ครับ
ได้ยินกาเว้าห้อง เนี่ยอยู่ตามโค้งลำพองจับอยู่ต้นใจสู่ ขั้นเหม็นจับต้นดูพัดห้องว่าโตเอ้ยเท่าก็เงยคอฟังทั้งน้ำตาก็ไหลหลัง ได้ยินเด้อได้ยินกลโดดห้องมาคือน้องเปิ้นเวินมา เปิ้นเวินมา เออเออเออ นา มันเอื้อนไปมันเป็นงามอีหลีตัวพุทธก็ขึ้นเอื้อน
ก่อนนั้นจื่อได้บ่
ก่อนใดน่ะ
บัด
ก่อนท้าวแบ้สร้างเมืองน่ะที่พอเสียวลง้
โอ
บัด
แพ
บัดนี้
เห็นรอยแพ
บัดนี้เฮ็ดจังไดยังสิได้จังสิได้เป็นพระเอกบัดเอา
โอ
เรื่องเล่ามัน้
อันก่อนที่อื่นเนาะ
เฮ็ดจังไดจังผลงานจังสิได้ออกสู่
จังจังได้มาเป็นพระเอก
สู่สู่สู่ตาของพ่อพ่ออินตา
ไอ้พุทธนี่หมอพุทธนี่เนาะ
ครับ
มันมันมันเหตุผิดกติกาของเพิ่น
เล่าอีก
โอ้
คือเพิ่นนั่นมีมีการที่ไปอยู่น้ำกันนี่ปุ๊บนั่นเพิ่นได้เป็นเพื่อนร่วมงานซื่อๆเด้บ่ให้มาสร้างปัญหาความฮักความมักต่อกันนั่นเถอะ
ครับ
คนที่เก่งใหญ่ย่านที่สุดย่านย่านกติกาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั่นเถอะ
ครับ
บาดนี้นั่นไปล่ำบ้านล่ำทะเมนไส้
ครับ
งานฉลองโบสถ์เพิ่นอยู่สามคืน
โอ้
บาดนี้นั่นม้วนหมอลำนี่เยี่ยมต่างฝ่ายต่างเดตื่นพอตื่นเยี่ยมสองมาปุ๊บกับ หลับพักผ่อนนะปุ๊บแล้วบัดนี้ลุกขึ้นมาป่อนบ่ายมาปุ๊บก็ไปอาบน้ำอาบน้องลงทางทางมันงานสามคืนเนาะมาไปปุ๊บหนึ่ง มือที่สองนี่แหละ หมอพุทธนั่น มีเด็กหน่อย กลุ่มมันที่หมอลำนำกันนี่แหละมักไอ้นี่มันเถอะ
ครับครับ
มักไอ้พุทธเนี่ย
ครับ
มันเลยว่าไปอาบน้ำน้ำมูบัดนี้
โอ้
ลูกมาปุ๊บเนี่ยพอยายเบนหมอแช่นกลับอาบน้ำมาแล้วปุ๊บว่าพ่อปะพุทธมันกำลังกอดอีนี่อยู่เถอะ
โอ้
เลยบอกให้กันทุกพ่อพอฟัง
เด้
พอปุ๊บเนี่ยกลับมาปุ๊บ ไล่พุทธลงหนีเลยเถอะเพิ่น
โอ้
ไล่ลง
บ่เลี้ยง
โอ้
ไล่ลงเหมือนนั่นเลย
บ่เอากลับมาบ้านเนี่ยพ่อมาบ้านพ่อแล้วจากงานทุนี้ล่ะมาเพิ่นก็เลยปล่อยให้เมียไปเลยเอาข่อยไปผู้ละยองไปยึดทั้งทั้งน้องค่ายผู้เรี
เป็นพระเอกแค่
ทั้งพี่ทั้งพี่
ยไปหัด เออ
ทั้งพี่ไว้มาทั้ง
เออ
อันคือบางที
พอดี
ผมได้ยินมาว่า
เออ
พ่อใหญ่พูดเจ็บท้องนะ
เออโอ้ตีโอ้
เจ็บท้องอันนี้อันนี้ความของอันพ่อใหญ่ซุ่มแล้วเว้าสู่ฟังดอก
โอ้ตีโอ้
แต่มันแม่นบ่แม่น
มันเป็นไหนบอกดูกัน
ว่าพ่อใหญ่พูดเจ็บท้อง
เออ
ก็เลยพ่อใหญ่อินตาแล้วเว้าขึ้นว่าโอ้ยเขาสิได้ผู้ใดมาล่ำอ๋อบักพุดมันล่ำบ่ได้เด้มันเจ็บท้องพะนะว่า
เออ
บาดนี้ทั้ง หมู่ผู้ใหญ่ผู้พอเฮียงพอใดนี่ล่ะเพิ่นเลยว่า
เออ
อันเฮ้ยมันสิยากหยังบักแก้วเด้พะนะ
เออ
เออบักแก้วเด้มันมาล่ำให้ฟังมันหยังพอ
เออ
ไปมันอยู่ไสเพิ่นมันมามึงดูว่าซั่นเพิ่นสอนผมฟัง
เออ
ก็เลยมาล่ำพ่อเลยมาล่ำขึ้น
เออ
จังว่าเท้านุ่มน้อยขึ้นมาว่าล่ะสมัยตะกี้เท้านุ่มน้อย
เออเออ
เอ้า มันสิบ่ไปได้อยู่ติสูเอาแก้วมึงออกเลยพะนะตั้งแต่พูดมาก็เลยเขาพูดบ่ได้
มันแมนบ่วะติ
มันแม่นบ่
บ่
มันยังสู้เว้ามันแมนบ่
ซั่นเนี่ย
เอามันมันติแม่อยู่มันมันหลาย
มันโดนแมนบ่
มันโดนมันโดนมันจำบ่ได้เออ
ลืมแล้วก็ลืม
เออ
แต่ว่าเพิ่นนึงเพิ่นหังหังเอาไปหัดไปสอน
แต่ว่าเพิ่นเอาเอาเถาพูดลงเด้ล่ะฟัง
เพิ่นหัดเพิ่นสอนอยู่พุ่นเอ
ลงอยู่แต่ว่าเอามาใหม่
อยู่ โอ้
ลงอยู่แต่ว่าเอากลับขึ้นมาล่ำอีก
โอ้สิแม่นอยู่
บานนี้ต่อมาก็มาเจ็บท้อง
โอ
ว่าท่านผู้พอ้เฮี้ยงเพิ่นบ่ให้ฟังสมัยตะกี้ผมก็เป็นเด็กน้อยไปล่ำน้ำกันเนาะพศสิบเจ็ดผมไปนำหมอลำ
โอ
ผมก็ได้สิบหกปี
้ยพ่อโอ้
นั่นล่ะ
ป้าดเป็นตัวนั้นพ่อนะ
นั่นล่ะก็เลยก็เลยไปคุกคีกับหมวดพ่อใหญ่วิน หมวดพ่อใหญ่ซุ่มพ่อใหญ่เฮี้ยง เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟัง ว่าที่มาของวงรัตนศิลป์มันเป็นจังได
เออ
มันเป็นหยังจังชื่อว่ารัตนะ ตะกี้มันชื่อว่าอินตาซื่อๆ
เออ เออ
เพิ่นเรียกว่ารัตนามาจากคนสามคน
เออ
ก็มีบุญถือ
เออ
แล้ว
บุญท่านบุญเฮียง
บุญท่านบุญเฮี้ยงพนะเพิ่นว่านั่นล่ะมันเลยเป็นรัตนะบุญสามพนะนี่ล่ะ
เออเออ เออ
หมายถึงแก้วสามประการ
ผมก็เลยอยากฮู้จัก
เออ
อยากให้พี่น้องแฟนเพจ แฟนหมอลำอยู่แถวทั้งหนองบัวรองทั้งหนองย่างอันปะท้ายตลาดแบ่ยังเนี่ยได้ฮู้จัก
ก่อนถ้าแม่ชื่อใด
เออ
ได้ฮู้จักแต่นี้ก็เลยอยากให้พ่อเล่าเล่าประวัติการ
บ่ ยายสำเราอยากฟัง ฟังที่จะฟัง
ตั้งเมืองตั้งเหนียงลงแพทย์
เป็นหมอลำมาแต่นี้
ฮะ
อันถ้าแม่สีลงแพ้แม่ลงสะเพายายสำว่า
สีลงแพทย์ตั้งพอตั้งแม่พวกอะไร
เจ้าเจ้าจำได้บ่
โอ
พออะไร
้
บ่ได้เกียรติ
น้ำยาใจให้ลูกให้หลานเนี่ย
ตั้งพอตั้งแม่
ว่าดูพอได้
โอ้ยมาบริวารโดนเนาะ พี่เนี่ยน้ำแบ่หากินย่ำคำ มาเห็นใบบักเขือมาพบเครือบักแข้งเห็นแล้วบ่อยาก
บ่ตอนอะไรอาวรพอแม่เราพอตอนสูบในก้นไห้มัน
เราเราลืม
เออ
เราจำบ่ได้
โอ้
เราจื้อบ่ได้
อืม
เอาบาดนี้เฮาสิได้ไปสงพระเด้
นี่ล่ะนี่ล่ะ
สงอันธาตุเด้
เออเออ
มันสิคำแจ้งโมงแล้วเด้อ
ขอ
บ่ายบ่ายโมงแล้วเว้ย
ขอแม่จักกรแม่แก้วนามา
บ่ายโมงเด้
อยากฟัง
แม
อยากฟัง
่มึงเสียงกูคือเข้าขี้ฟ้าเบิดแล้ว
มันหอกก็บ่ายโมงหนึ่ง อันนี้ละเด้ออัน
อยากฟังอีหลีแก้วนามา
พ่อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามแฟนเพจทุกคน ที่ได้ถามเรียงเล่าของคุณพ่อบุญถือ
อย่าเฝ้าสรุปพะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสีมีวรรคสองอยู่ถ้าฟังวรรคสอง
น้ำผิดจากฟัง ดี
คืออยากให้ฮู้จักว่าเป็นมาจังไดเพิ่นจังได้เป็นหมอลำสมัยตะกี้เพิ่นก็ เรียนหนังสือฮอดป เจ็ดพุ่นเด้พ่อแม่เพิ่นอยากให้เป็นครูแต่ว่าความมักทางด้านศิลปินนี่
หัวบางกล้องละ
เราก็เลยหันมาทางหมอลำแล้วกว่าสิได้เป็นตัวที่ไปเกี่ยวหญ้าเลี้ยงม้าตัวที่ไปแบกผาสากตัวที่ไปเหยียบเอาครูบาอาจารย์นวดเป็นจะว่ารับฮอดตีหนึ่งตีสองก็บ่ได้หนีนี่แหละคือความพยายามความสำเร็จเล่าจังได้มาฮอดจนปานนี้
เราอ่อนน้อมถ่อมตน
เล่าหูจักความบ่น้อมถ่อมตนหูจักครูบาหูจักคุณของครูบาเป็นจังไดจังไดบานี้ผู้ใดเกิดมาในรุ่นผู้ที่อยากเป็นพระเอกน้อยพระเอกใหญ่อยากโด่งดังก็คืออย่าอย่าลืมบุญคุณของครูบาอาจารย์ให้พากันระลึก
เคารพครูบาอาจารย์จังได้เป็นหมอลำ ขันเก่งแล้วอย่าอยากไปคณะนั้นอยากไปคณะนี้
เออขันเก่งแล้ว นั่นล่ะให้ให้คือเอาตัวนี้
ให้คือเห็นข้องเก่าของเจ้าของที่ว่าเพิ่นสอนมา
เป็นหยัง รัตนศิลป์จังยืนหยัดจนปานนี้
เออมันจังค่อยเป็นหัวหน้าคนเจริญ
เป็นหยังจังเป็นหัวหน้าคนจนเท่าปานนี้ เราก็คือกันเราก็ตัวที่เราจะได้มาจนปานนี้ล่ะให้ก็ให้หมู่
โอ้
หมู่ที่เป็นศิลปินนำกันนี่ได้ฮู้จัก ฮู้จักว่ามันเป็นจังไดจังไดก่อนที่ได้เป็นใหญ่มันก็ต้องเป็นน้อยมาก่อนแล้วก็ลำบากคือกันคันที่ว่าเพิ่นใส่กูจังสั่นใส่กูจังซี่พอบุญถือเจ้าหญ้าเลี้ยงมาพอเห็นตาจะว่า
ขายมา
เอ้า
จะว่าได้ขายมานี้
ขายมาจะว่าหลายสุด
เจ็บพักหง
จะว่าจักชุด
เป็นพระเอก
เจ็บพักหงมาย่าท้องจันทร์เลี้ยงหมูกับแพงเลยล่ะ
นั่นล่ะ
เลี้ยงหมูเลี้ยงหมากตอนต้นนี้
เออนั่นล่ะมันเพียงสั่น เลี้ยงเล่าเอาปานนี้อยากฟัง
แก้วนามา
แก้วนามา คุณแม่ชื่อใดบ่น้อแก้วนามา
ร้านไผ่หาไม่หยังสักงาน
ฟังเอาสิแม่
ท่วงบุญคุณคักแต่หาเฮ็ดแนวกินได้กินได้ซื้อกันสิขอฟัง
เห็นบ่ อ่ะก่อนก่อนที่เขาอยากฟังเขาว่าฟังเสียงหวนหวนฟ้าเบยเบิกบัวละพานนะ
ชื่อได้ก่อนเด้อมากหลาย
เอามาพี่เขา
พระ พระอภิรุณกำลัง
โอ้
โอ้ย
อ่า
มือรุ่นกูบ่มากินข้าวนี่ดอกกูสิข้านล่ำตอบแทน เขาละบ่แล้วเฮ็ดแนวให้กินแล้วมันยังมาขอฟังล่ำอีกอยู่ มาโทษพี่น้องคาเขาคาน้ำเขาขอแล้วก็สิได้ไหว้เขาฟังขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเสียงบ่ดีเด้แต่นี่ก็ได้เสียงมันเบิดแล้วเฒ่ามามันกลับไปน้ำลูกผู้นั้นผู้นี้เนาะเสียง บ่มวนกับฟังเนาะ
เอามวนอยู่คือเก่าหั่นล่ะ
ฟังเสียงหวนหวนฟ้าเบยเบิกบัวลาพา พระพิรุณกำลังไหลกำลังลงหำพื้น ท่านยาหารของไส้ในสวนฝังปลูกในนาพันพืชเขากะเขียวอ้วนอ่อนงาม อุตกังแม่น้ำมาสาจาดซุ่มกองมองดูผลผาลาก็มากไม้ตามต้น ทุกคนหวังของใส่ของกินทั้งของเตียงขั้นบ่สบเกิดแรงสีหน้ากระซืนบาน เอาซ้ำนี่ล่ะ
เอา
เอา
ลำบ่มีแค้นลำในดอกเนาะ
บ่หน่อยเด้
กำลังไปได้สวยเด่นแหม
ลำมวนเบ้
ถ้าว่าบัตรมากินบาทรุ่นครึ่งหนึ่งต่อไปนั่น
เป็นดีไว้ตัวนี้
โอ้ ย
เป็นหนีไว้สักก่อน
บ่ได้ฟังจบดอกพี่
เออ
นี่ล่ะ
น้องก่อนเนี่ย
นี่แหละคือครูหมอลำ
เออ
ก่อนนี่
ถ้าคุณผู้ใดบ่เรียนบ่ตั้งใจมันก็สิบ่ลำเป็นจังซี่
เออ ที่ห้ากินข้าวห้า